เอายังลูกพี่ ไปลักดินแหงเพิ่นติ หาลักดินแหงเพิ่นมาปูทางติ ขอแน่เอาบ่หลายดอกแล้วว่า ทางผิวมันเปียกเนาะ คู่มันใหญ่โพดติ เจ้าหน่อยเด้เอา2 บาทพอติ อ๋อมันแท้น้ำ โอเคสิปูลงมาเดินพี่มั้ง เอาปูทางมาติลูกพี่ รถคันใดสิเป็นผู้โชคดีเที่ยวแรกบ่ มันนี้มันยังไงน้ำบ่ถึงแล้วว่าเดี๋ยวเสียปูรถลงมาเอา สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ชาว Facebook ชาวเพจ ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ออมสินออนทัวร์นะ ถ้าเป็นช่องเพจก็ออมสินออนทัวร์เหมือนกัน ถ้าเป็น Facebook ก็อ้ายเฉลิมพลพาเลาะ ทางเพจบ่ค่อยเคลื่อนไหวไปได้พี่น้องทางเพจรู้สึกว่าเฮ็ด หลายแนวเลย ตีงคิงนำบ่ทัน ก็สิหาหยังมาลงให้เบิ่งแหน่ เอาแต่ทั้ง YouTube ก็ทั้ง Facebook ไปซะก่อน เนาะ เดี๋ยวค่อย ขยับขยายกัน ไปเฮ็ดทำนี่ก็บ่ได้ได้เงินจากแนวอยู่พี่น้องเอ้ยจักเฮ็ด บางคนก็สิว่าคือบ่ไปถ่ายคันอื่นแน่คือเก่านั่นล่ะบ่ไปดอก กัน YouTube ไปผ่านการสร้างรายได้ยามใดผู้ใดจังสิไปหาไทยจังสิออกเดินทางไปไกลๆได้ ตอนนี้ยังหาค่ารถอยู่ เอาดินแห้งมาดูพี่ได้ดินแห้งมาบาทนึงแล้วอุ้มยางมาพร้อม ได้แล้วดีว่าเด้ ลูกน้องมาถ่าแล้วพี่ เนี่ยแม็กทอดก็มาแล้ว กับลูกพี่เม่นก็มาแล้ว ว่าสิดึงขั้นใดบุเขามา แล้วดินบางลอกมันนี่มันแห้งอยู่นี่มันยังรถเพราะเขามาได้อยู่ เอาถอยลูกพี่ถอย มันสุดมือแล้วแล้วว่ะ ทีมงานเที่ยงถ้ำ ก่อนเที่ยงก็ได้ดอกพูดละ5-6เที่ยว เพราะว่าเฮ็ดงานไปนำเบิ่งบรรยากาศไปพร้อม หยุดหยุดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องที่ว่าบ่ได้ลงคลิปอย่างคือรถบ่ได้เฮ็ดงาน รถแมคโครไม่ได้ทำงานงานหนองก็ลงบ่ได้ งานหน้าก็ลงบ่ได้ ลงได้แต่งานรถไถยังลงบ่ได้ล่ะช่วงนี้รถไถก็ยังไปไถหน้าเหลือปั้นหน้าก็ปั้นบ่ได้ไป ใส่หลายสิลูกพี่ ดินแห้งเปียกแห้งหนัก ตัว นั่น เหยียบได้ไหมคันเร่งน่ะ ให้เฮ็ดเล่นเด้ เฮ็ดเล่นๆ คาจริงๆ นะพี่น้องนะ มาแมคคอน <coughs> บ่ค่าได้น้ำเต็มอยู่นี่ ถ้ายังแล่นได้อยู่ ในฝั่งเทิง ฝั่งเทิงยังเสียวอยู่ ฝั่งเทิง แต่ว่าสิเข้ามาทางในก่อน เอาข้างหลังผมนี่ก่อน รถนี่รับสมัครเพิ่มไม่ได้รถนี่เด้อ แต่ว่าเอา <coughs> เอาอยากมาแล่นนะ มา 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 มาวิ่งด้วยกัน หน้าฝน แต่ว่าใครอยากเข้าร่วมทีมงานก็คือยังว่าแหละพี่น้อง ใกล้ไกลก็ต้องซอยกัน บ่สิมาแล่นแต่บาทใกล้ๆ บาทไกลๆ บ่คุ้มค่า จ่มนั่นจ่มนี่ ธรรมดาหน้างาน หน้างานน่ะ มันก็มีใกล้มีไกลผสมผสานกันไป ราคาก็บ่คงที่ดอก ราคาการว่าจ้างการแล่นดินแต่ละหม่องแต่ละโซนกัน คืออย่างโซนนี่บางหม่องก็ 220 บางหม่องก็ 250 280 5 300 มีทุกราคา ก็แล้วแต่ระยะทาง เห็นบ่พี่น้อง บางคนผู้จ้างงานก็ว่าอยู่เด้ เป็นหยังคือรถแมคโครแก่ดินกัน แต่ละมันคือแก่บ่ท่อราคาเดียวกัน มันจะไปเท่ากันได้ยังไง ในเมื่อที่แปลงคุณมันอยู่ไกลเนาะ การเคลื่อนย้ายดินนี่ คือว่าไปกลับสัก 5 กิโลนี่ หรือไปกลับสัก 10 กิโลนี่ ผู้ไปกลับ 5 กิโลนี่อาจจะได้ 250 แม่นบ่ แต่ผู้ไปกลับ 10 กิโลนี่ การที่เพิ่มขึ้นอีก 10 บาท 20 บาทต่อเที่ยว มันก็จะแตกต่างกันอยู่ซั่นล่ะพี่น้อง มันแล้วแต่เพิ่นเขาจะหาดินได้เด้ บางทีดินนี่ไม่ใช่หาง่ายๆเด้พี่น้อง โทษสิลอกนาแต่ละท่งนี่ คันเฮ็ดบ่งามเขาจะบ่ให้เด้ ลอกนา ลอกนานี่ คือขุดบ่อดินคือกัน บ่อดินบ่อลึกๆนี่ เห็นบ่ เขาเจ้าอยากได้บ่อดินบ่อหยังนี่ คันเขาเจ้าบ่จำเป็นอีหลี เขาเจ้าก็บ่ให้ขุดเด้นาเขาเจ้า บางทีมันต้องซื้อดินน่ะ แต่ทางนี้ยังดีแน่ ยังบ่ได้ซื้อ ยังคือการคุยกันก็คือได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เจ้าได้นา เจ้าได้นานี่ ได้นาลอกได้นาให้นี่ ผู้หนึ่งได้ดิน ต่อไปข้างหน้า <coughs> โอ้ย ต่อไปข้างหน้าน่ะก็สิได้ซื้อเบิดทางนั่นล่ะ บ่ว่าจังหวัดใดก็น่าสิได้ซื้อดินคือกันเบิด สรุปแล้วเด้อรถคันนี้พี่น้อง ทั้งเซลล์หรือทั้งเซลล์ทั้งบริษัทใหญ่อนุมัติแล้วเรื่องการเปลี่ยนเอวนี่ เปลี่ยนเอวมัน เอวมันอยากหลวมจักหน่อยรถคันนี้ บ่รู้สิมื้อใด แต่ว่าได้คุยได้ยิน ได้รู้สึกว่าสิได้ยินข่าวดีอยู่ พี่ได้ยินข่าวดีว่าเขาจะมาเปลี่ยนให้อยู่ มันบ่เปลี่ยนบ่ได้ดอกพี่น้อง รถราคาปานราคาป้ายแดงเนาะ 3 ล้าน 2 พี่น้องคันนี้ ราคาค่าตัว แต่ว่าแอวมันจะหลวม เป็นรถมือสองมา มันเป็นรถมือสองมา มาบิวสีใหม่ ชั่วโมงการทำงานมาอยู่มาใหม่ๆน่ะ 4,000 กว่าชั่วโมง รถคันนี้มาน่ะ มาลงมาหาลูกพี่แล้วนี่ มาลงงานอยู่นี่ อยู่เนี่ยแกทำงานไปได้ 500 ชั่วโมงแล้ว ที่ว่ามาพีเอ็มเทื่อแรกนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บัดนี้ลูกพี่เราแจ้งไป ลูกพี่แจ้งไปว่า เอวมันสึก เอวมันหลวม มันโยกโยก มันมีรอบฟรีอยู่ประมาณเฟืองหนึ่ง ผู้เจ้าของผู้เขาซื้อรถนี่ เขาก็เลยบ่พอใจว่าต้องเปลี่ยนให้เพิ่นนำ ก็เป็นที่เซลล์ เซลล์มาบอกขายนะ ตอนอยากขายรถนะ เวลาอยากขาย ทำให้หมด เดี๋ยวมีอะไรแจ้งมา เดี๋ยวทำให้ ว่านี่เขาแจ้งไปนี่ครับ ที่มาเฮ็ดให้ก็คือซีลกระบอก เขาก็มาเฮ็ดซีลกระบอกฝั่งซ้ายนี่ตัวเดียวนี่ มาเฮ็ดให้ แจ้งไปรายการนี้คือโรลเลอร์ โรลเลอร์สี่ลูกนี่ก็มาเปลี่ยนให้แล้ว เหลือใหญ่ๆก็คือเหลือเอว นี่คือเอวจบ นี่คือจบแล้วนี่ คือเก็บงานแล้ว ที่ละเอาแน่ๆแล้วรถคันนี้บูชสลักนะ บูชสลักทุกจุดน่ะสิเปลี่ยนให้เบิดพู้นแหล้ว คันรถในราคา 3 ล้านกว่าบาทนี่ 3 ล้าน 2 นี่ แปรซ้ำรถใหม่พู้นเด้พี่น้อง ราคาแม่นบ่ รถใหม่ป้ายแดงเต็มที่ก็อยู่ประมาณ 3 ล้าน 8 บวกดอกบวกหยังเข้าไปก็สิตกไป 4 ล้านกว่า แม่นบ่ล่ะ แต่ตัวนี้ 3 ล้าน 2 คือบวกดอกเรียบร้อยแล้ว มันก็ผัดกับรถใหม่บ่กี่แสนบาทบ่ล่ะ มันสิเป็นลักษณะที่ว่าเอวมันหลวม เฮาใส่ไปนี่ พอดีเบิดงวด ก็สิแม่นเฮาซ่อมเองบ่เอวมัน แล้วก็เลยลูกพี่เลยว่าต้องซ่อม ต้องยังไงก็ต้องแจ้งซ่อม แจ้งซ่อมยังไงก็ต้องมาซ่อมให้ข้อยเด้อ ว่า เราไปลอกหน้าแล้ว ให้หน้าให้มันสิว่าสูงกว่าหมู่ แต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีดอกที่ว่าเขาสิเฮ็ดให้ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน มื้อใดที่เห็นในลงคลิปก็คือมื้อนั้นล่ะเนาะพี่น้อง ผมก็สิเฒ่า ผมก็สิเฝ้าเบิ่งคือกันว่า เขาสิมาเฮ็ดให้อีหลีบ่ แต่ว่าช่างชุดเก่าที่มาน่ะ พยายามดูแลลูกค้าดีๆ เด้อช่างเอ้ย นี่รถคันนี้ยังถือว่าเป็นรถบริษัทอยู่นะ ยังบ่เป็นรถของผู้ซื้อนะ ยังเป็นการเช่าซื้อกันอยู่ คุณต้องดูแลให้ดี รถศูนย์นะ บ่ใช่ว่าคุณเฮ็ดงานมือบ่ล้าง มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันขอกน้ำมันเครื่อง หรือว่าน้ำมันอะไรทุกอย่างนะ คุณต้องทดลองขับก่อนค่อยส่งงาน อันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอิหยัง มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันสวิง แม่นว่าถ่ายน้ำมันตัวเดินนี่ เฮ็ดแล้วบ่มีการว่าขึ้นไปสตาร์ทเครื่องลองเบิ่ง แล้วว่าลองสวิงดู ลองเดินดู มันมีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่า น้ำมันพอไหม แม่นบ่ซั่นนะ มันคือนั่นมันถึงเรียกว่าช่างศูนย์ แต่ว่าคันคือลาวเฮ็ดน่ะ ช่างสูนอีหลี สูนแบบสูนจนหน้าแดงนะ สูนใจฮ้ายนะ ว่าง่ายๆ ซะ จะเป็นหยังคือสิเดือดร้อนแทนเขาเจ้าแท้ติ ถามอีก สิว่ามีคนมาถามอีก มีคนถามก็ตอบแทนรัฐไปโลดล่ะ บ่เป็นห่วงเด้ เดี๋ยวคันค่าเทียมมันพัง ข้อยสิไปถ่ายคันใด ข้อยแฮงค้านหา อันรถน่ะบ่อึด พี่น้อง รถแมคโครน่ะบ่อึด คันใดก็บ่อึด รถแมคโคร ไปถ่ายที่ไหนก็ได้ แต่หาคนขับแบบลูกพี่นี่ไม่ค่อยมี ครับ ฝีมือคือลาวนี่ คือว่าสายโหดสายบู๊คือลาวนี่ อยู่แต่ละโซนแต่ละโซนมันสิมีอยู่บ่หลายบ่กี่คนดอกพี่น้อง ที่ขับรถแมคโคร คันแม่นอยู่แถวไอ้บุรีรัมย์แม่นบ่ ที่ป๋าตุงลาวไปถ่ายน่ะ ก็เป็นหัวหน้าโจ้ยประมาณนั้นแหละนะ ผู้ใดติดตาม ผู้ใดเคยเบิ่งเลยหัวหน้าโจ้ยแม่นบ่ คือป๋าชาตินี่ลาวก็เคยไปถ่าย แต่ผู้นี้ลีลาก็สิประมาณนั้นละ โหด สายโหด สายโหดสายฮาคือกัน แต่มันนั่นหม่องตีเหล็กไปถ่ายคือป๋าเจาะบ่ <laughs> อันนี้เป็นป๋าพุงเด้อนี่ อันนี้หัวหน้าพุงเนาะ อาจารย์พุง ฝีมือก็จัดจ้านคือกันล่ะ อันงานหนองงานหิน เดี๋ยวเรากำลังคุยกันอยู่เรื่องงานหิน เดี๋ยวรับได้เดี๋ยวพาไปถ่าย เดี๋ยวลูกพี่พาไปทำแล้วว่า แกรับ แกไปประเมินงานไปแล้วล่ะ แบบเอาหินก้อนใหญ่ๆ ออกจากก้นสระ แล้วก็แต่งสระใหม่ ว่าไงซะ ไปเปลี่ยนจากบ่อเก่าให้เป็นบ่อใหม่สวยๆ นะ รถหกล้อก็บ่ค่อยมาดอก ห่างๆ นะ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเอาเรื่องรถคันนี้อีกหลายแนว หลายอย่าง บุยนำกันไปนี่ละเรื่อยๆ ติดตามกันไปนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ